สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีครับ ผมพระนายจาก Paradise Intertour ครับ
ผมเอจาก maldivelover.com ครับผม
โอ้พี่เอวันนี้เราอยู่กันที่ไหน
Lux South Ari Atoll ครับ
เราอยู่มานี่เป็นหลายวันแล้วเนาะ
ก็หลายวันแล้วครับ
เนอะเนอะเนอะเพราะไปรีสอร์ทมามีไป สองสามที่
ใช่ใช่ครับใช่
แล้ววันนี้มาที่นี่
วันนี้มันใช่ครับ
ก็นอนมา2 คืน
ใช่
นะ
ครับเราอยู่ที่นี่มา2 คืนแล้ว
รีสอร์ทที่นี่สวยมากๆเลยครับผม
วันนี้ ครับ
จริงๆอ่ะมันสวยมันมีเสน่ห์มันมีแบบหลายสิ่งหลายอย่าง เดี๋ยวต้องให้
อืม
พี่เอเล่าให้ฟังนะครับว่ามันมีอะไรเด่นๆบ้าง
ครับ ก็เบื้องต้นก่อนที่เนี่ยมันเป็นคือเขาเรียกว่าเป็นรีสอร์ทที่มีสไตล์เป็นของตัวเองพอสมควรนะครับผมก็เรา
ครับ อืมครับผม
เลือกมาที่นี่ก็เพราะว่าจริงๆมันเป็น Product ที่น่าสนใจ
ครับ
มาที่ 5 เหตุผลว่าทำไม
ครับ
ต้องเป็น Lux South Ari Atoll โอเคเหตุผลแรกครับก็
ครับครับ ครับ
เนื่องจากรีสอร์ทที่เนี่ย
อืม
เหมาะสำหรับทุกคนเลย
อืมครับ
เราจะสังเกตว่าบางรีสอร์ทเนี่ยจะมีกำหนดอายุขั้นต่ำนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับแต่ที่เนี่ยไม่ได้มีเราก็จะเห็นครอบครัวคู่รักคู่เพื่อนนะครับมากันเต็มไปหมด
ใช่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  ครับ อืม
นะครับจะมีจุดในการเล่นของเด็กๆของผู้ใหญ่ก็จะมีสามารถ enjoy ได้ในหลายๆจุดมันเป็นเกาะ
แต่เด็กเยอะด้วยนะ
ค่อนข้างใหญ่มาก
แต่ที่คือที่เนี่ยเด็กเยอะ
ใช่
ผู้ใหญ่เยอะแต่ก็ต้องไม่ได้รู้สึกแบบ
ผู้ใหญ่ ไม่ได้รู้สึกว่ามันวุ่นวาย
คือบางรีสอร์ทมันจะแบบเออรำคาญเสียงเด็กไงใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะที่นี่มัน ด้วยอาจจะด้วยขนาดของรีสอร์ทด้วยนะครับมันก็จะ
<laughs> ครับครับ
กระจายกระจายกันนะครับผมอันนี้เป็นจุดแรกที่
อืมครับผม
เหมาะสำหรับ
ครับ
ทุกผู้ทุกวัยเลยนะครับทุกกลุ่มเลย
ครับครับ อืมอืมอืม
นะครับ เรื่องที่2 อันนี้ก็ผมว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่
ครับ
เป็นเทรนด์ในครั้งนี้ในตอนนี้ด้วยนะครับก็คือว่าเป็นรีสอร์ทที่เขาแคร์
ครับ ครับ
กับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะเขาให้แล้วอีกอย่างเขาใส่ใจกับรายละเอียดเล็กๆเนี่ยถ้าเกิดเรามองไม่แน่ใจมองเห็นว่าตรงนู้นนะครับอันนั้นจะเป็น
อ๋อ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  ครับ
โซลา
โซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์เนาะแผงใหญ่อยู่เนาะ
ร์เซลล์ใช่ซึ่งเขาลงทุนมาเพื่อยังไม่ถึงปีเลยนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะครับ
เพื่อในการผลิตกระแสไฟฟ้าที่ใช้ในรีสอร์ททั้งหมดแล้วเขาจะมีบอกในหน้าจอทีวีในแต่ละห้องนะว่าวันนี้ผลิตไปกี่กิโลวัตต์แล้วทดแทนเท่ากับการใช้น้ำมันดีเซลไปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม ครับ อ่า คือรายละเอียดรีสอร์ทส่วนใหญ่ก็อยู่ในทีวีในห้องนี้เลยใช่ไหม
ใช่เลยอันนั้น
โอเค
คือเจ๋งมากนะครับที่นี่มีนอกเหนือจากมีกิมมิคต่างๆพวก
ครับ ครับ
บูธโทรศัพท์มีบูธถ่ายรูปห้องน้ำในตรง
ครับ
East Market อีก
เออแต่ห้องน้ำก็น่าสนใจตกแต่งดีมากเลยนะครับมัน
ใช่ใช่ทุกอย่าง มันไปด้วยกันนะครับผมมัน
มีจุดถ่ายรูปเยอะเนาะที่เนี่ยโอ้โอ้โอ้ครับ
จุดถ่ายรูปเยอะมาก ครับแล้วก็ ที่เราไปเมื่อวานเราก็ไป Sandbank
ครับ อ่าอ่าอ่า
โอ้สวยมากได้เพราะว่าน้ำมันจะเป็นสีแบบต่างต่างกันเลยแล้วก็จะมีสีทรายที่เป็นสีขาวนะครับสวยมากๆนะครับเป็นสำหรับคนที่ชอบการถ่ายรูปอันเนี้ย
สวยนะครับ ครับ อืม ครับผม อืม ครับ ครับ
ผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งรีสอร์ทที่น่ามา
อ่า
นะครับแล้วก็ถัดมาครับผมก็คือเรื่องของ สัตว์น้ำ
อืม
นะครับก็เพราะที่เนี่ยตั้งอยู่ในจุดที่เรียกว่าใกล้ฉลามใกล้จุดดูฉลามวาฬที่สุด
อ่าใช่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 
ใช่ไหมครับบางรีสอร์ทที่เราเคยไปดำกันมาเห็นไหมครับว่าเขามาเป็นชั่วโมงนะครับ
ต้องนั่งเรือมาไกลๆต้องนั่งเรือมาไกลๆใช่
ครับใช่นี่อยู่หลังเกาะเลย <laughs> ออกไปข้างนอกนิดเดียวเจอเลยนอกเหนือจากนั้นก็จะมีจุดในการดูเต่าใช่ไหมครับแล้วก็พวก
ครับ ครับ เมื่อวานเราก็เห็นเนาะ
ใช่ใช่เมื่อวานก็เห็นเมื่อวานแล้วก็ได้มีโอกาสไปมานะครับแล้วก็มีพวก
อ่า ครับ ครับ
สัตว์น้ำบริเวณรอบๆเกาะเนี่ยครับเยอะมากในขณะที่เราถ่ายอยู่นี่ก็มีฉลามว่ายมานะครับนั่งในห้องน้ำอยู่ก็มีกระเบนผ่านมาใช่ไหม
ครับ ฉลามว่ายเล่น <laughs> ปลาใช่ปลาเยอะจริงปลาเยอะจริงฮะปลาเยอะมากๆเลยครับผม
ปลาเยอะนะครับอันเนี้ย ครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ มีสัตว์น้ำนะครับเพราะว่าบางรีสอร์ทถ้าเป็นยิ่งโดยเฉพาะยิ่งรีสอร์ทใหม่ๆนะครับอาจจะต้องรอนิดหนึ่งในการที่สัตว์น้ำพวกนี้เขาจะมาแต่ที่เนี่ยเขาเป็น
ครับ อืม ครับ ครับ
รีสอร์ทที่มีมา
อืม
ตามธรรมชาตินะครับมันก็จะมีจุดในการที่สัตว์น้ำมาค่อนข้างเยอะ
อืม ก็คือเราว่ายน้ำเล่นดูรอบๆสบายเลยเนาะคือหลายๆครั้งเวลาสมาชิกอยากจะไปพักที่รีสอร์ทนะครับก็มักจะถามแบบอยากได้ปะการังเยอะๆอยากได้ว่ายหน้าคือว่ายน้ำหน้าห้องพักเราอะไรแบบนี้ที่นี่ตอบโจทย์ที่นี่
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ อ่า ครับ ใช่ใช่ที่เนี่ยตอบโจทย์ใช่ครับ
ครับ
อีกอันหนึ่งข้อที่สี่อันนี้สำคัญมากเลยที่นี่เนื่องจากเป็นรีสอร์ทก็จะมีขนาดใหญ่ด้วยนะครับมีห้องอาหารเยอะมาก
ครับ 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 โอ้เยอะจริง
ห้องอาหารก็แบบ8 ที่
เยอะ เยอะจริงเยอะเยอะมาก
นะครับ แล้วก็มีวาไรตี้ของการให้นี่เยอะมากนะครับทั้งถ้าเป็นมาจากทางเอเชียก็จะมีEast
ครับ
Market
อินมาร์เก็ตเป็นอาหารโซนเอเชียโหแบบอันนี้ยอมรับ
โอ้โห บุฟเฟ่นี่แบบอลังการ
นี่ผมยอมรับเลยนะครับผมไปรีสอร์ทมาหลายๆที่แล้วนะฮะที่นี่อลังการจริงๆพี่
ครับ อลังการมาก
แบบโอ้โหกินกิน ผมผอมอย่างนี้นะผมอิ่มทุกวันอะอ้วนอะครับอืม
<laughs> แล้วอาหารอร่อยด้วยนะครับแล้วก็มีเชฟคนไทยอยู่สองท่านตอนนี้นะครับผม
อืมครับ อ่าใช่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 
พี่แกก็เหมือนว่าเราไปคุยกับเขาก็ให้ทำเป็นอาหารรสชาติคนไทยมาให้ได้ด้วยนะครับก็
ครับ ครับ อืมอืมอืม
ใช้ได้ครับอร่อยเลยนะครับบาร์ก็มีเยอะถ้าสมมุติว่าอยากจะทานพวกอิตาลีอะไรต่างๆเขาก็มีเยอะแยะมีอาหารห้องอาหารญี่ปุ่น
อืม ครับ อ่าฮะ
นะครับหรือคนที่เป็นวีแกนเขาก็มีเมนูที่เป็นวีแกนด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ครอบคลุมมีหลากหลายมากครับผม
อื มแล้วสื่อสารง่ายเพราะมีพี่ป๋องกับพี่ชมพู่
ครับ พี่ป๋องกับพี่ชมพู่นะอันนั้นอยู่ในใช่
ช่วยเพราะการที่มาพักที่ไม่ต้องกังวลเรื่องการสื่อสารด้วย
ครับผมครับในห้องอาหาร East Market นี่สบายมากนะครับผม
เนาะเนาะเนาะอืม ครับผมครับ ต่อไปอันดับที่ห้า
อ่ะ อันดับที่5โอเค อันนี้ก็ผมก็ชอบส่วนตัวเหมือนกัน
ครับ
อันนี้เป็นในส่วนของ Activity ที่มีในรีสอร์ท
อืม ครับผม
เขามีตารางให้อะเยอะมากเลยนะครับอย่างเช่นที่นี่ก็มีเรื่องของอย่างคนที่คอกาแฟเขาจะมีเมล็ดกาแฟที่เขา
ครับ
import เข้ามานะครับ
อืมอืม
แล้วที่นี่เขามีกาแฟของตัวเองด้วยอร่อยมาก
ครับ โอ้
ได้ลองกันแล้วนะครับแล้วก็
อ่าฮะ
มีสอนในการ roast กาแฟนะครับมี
ครับ
เรื่องของ เขาเรียกกิจกรรมสำหรับเด็ก
โอ้
คือเรา
เพลิน
เพลินครับมีเยอะมากนะครับกิมมิคเขาเยอะมากจริงๆ
คือมา3 คืนกลัวเหงาว่านานอ่ะเบื่อพี่เอ
<laughs> แป๊บเดียวเองนะเนี่ยเราผ่านไป2 วันนี่แบบแกต้องไปอีกที่อีกแล้วยังแบบโอ้โห
ใช่ใช่ใช่ยังใช้ไม่ครบเลยนะครับโอ้โห
ยังไม่ครบเลย <laughs> ใช่ครับ
เพราะอยากจะบอกว่า3
ครับผม
คืนเนี่ยเอาจริงๆต้องบอกว่ากำลังดีไหมพี่เอหรือว่ายังไม่ดี
ก็ จริงๆถ้า 3 คืนตอนนี้ก็จริงๆของไทย market เนี่ยส่วนใหญ่จะเริ่มเมื่อก่อนก็คือจะเป็น
ครับ
2 คืนอะไรแต่ด้วยการ
อ่า เมื่อก่อน2 คืนกำลังดี
ใช่แต่ว่าตอนนี้คือเรื่องการเดินทาง seaplane อะไรต่างๆ
ครับ
พวกนี้นะครับเราอยากจะแนะนำให้เป็น
ครับ
3 คืนขั้นต่ำนะครับ
ครับ ครับ
4คืนน่าจะดี เพราะตอนนี้มันมีเขาเรียกว่ามีลูกค้าหลายท่านก็มา
อืม
7 คืน 10 คืนก็มีนะครับตลาดไทยเร
ครับ ครับ ครับ
ิ่มขยายมากขึ้นนะครับ
อ่า
แล้วก็อีกอันหนึ่งอันนี้เป็น 5.1 ที่เมื่อกี้ไม่ได้บอก
อ่า <laughs> โอเคโอเค
คือเราไปกันมาหลายๆรีสอร์ทเวลาเราพักห้องกลางน้ำครับบางที่เนี่ยลงน้ำแทบไม่ได้
ครับครับ
ถ้าเกิดว่ามีคลื่นลมแรง
อ่า อ่าถูกถูก
แต่ที่นี่เนี่ยลากูนใหญ่มากนะครับ
ครับ
แล้วเขามีเป็นเขาเรียกว่าเป็นแนวการขึ้นโดยธรรมชาติโดยแนวปะการังครับผม
อืม อืม
น้ำนี่เราจะสามารถว่ายได้เลยตรงบริเวณEast Market
ครับ
ในชายหาดก็ตามหรือตรงบริเวณหน้าห้องกลางน้ำน้ำมันจะค่อนข้างนิ่งนะครับ
ตรงนี้ น้ำนิ่งจริงๆนั้นเนี่ย
ก็ ใช่เหมือนกับ
ฮะ
มีสระขนาดใหญ่อยู่หน้าห้องเราครับผมแล้วก็ว่ายไปก็จะดูปลาดูอะไรไปด้วยนะครับ
ครับ ครับอืม ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่
ครับ
เป็นเสน่ห์ของที่ Lux South Ari Atoll ครับผม
พี่เอครับแล้ว เวลาเรามาเนี่ยครับ มื้ออาหารแบบเนี้ยเป็น full board เป็น half board ที่นี่
ที่นี่มีให้เลือกหลากหลายเลยครับแล้วแต่ว่าแต่ละท่านชอบมีตั้งแต่
ครับ ครับ
Bed and Breakfast คือรวมอาหารเช้าอย่างเดียว
ครับ อืม
นะครับบางแล้วก็มี half board อาหารเช้าอาหารเย็นไม่รวมเครื่องดื่มนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
full board อาหารเช้ากลางวันเย็นไม่รวมเครื่องดื่มแล้วก็
ครับ
all inclusive แล้วก็มี
อืม
premium all inclusive ด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นมีให้เลือกหลากหลายก็ ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละท่าน
อืม
ไม่เหมือนกันนะครับผม
ครับครับเป็น all inclusive ก็คุ้มคุ้ม
all in ก็คุ้มใช่ใช่ครับคุ้มมาก
มีไอติมกินได้ตลอด
โหไอติมที่นี่ที่อีกอันหนึ่ง5.2
โอ้ อร่อย <laughs>
ไอติมนี่คือเขาใช้ water base เลยนะครับคือแบบว่าไม่มีพวกไขมันไม่มีพวกอะไรพวกนี้
อ่าฮะ ครับ ครับ
แล้วรสชาติออกมาอร่อยมาก
อืม
เราไปกันมา 3 รอบแล้ววนกันไปวนกันมาไอศครีมนี่นะครับ แล้วก็ในช่วงที่อากาศดีครับเขาจะมีรถเข็นมาบริเวณรอบๆเกาะใครเจอก็เรียกได้เลย
ครับ อ่าฮะ เออ
อย่างไอติมเมื่อวานที่เราไปลองมาเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้าอยู่ใน
ครับ
all inclusive ครับสามารถไปใช้บริการได้ฟรีเลย
ครับ ตลอด
แล้ว
ตลอดเวลา
ฟินมากนะครับ
อร่อยจริงอร่อยจริงอร่อยจริงนะ
อร่อยจริงๆครับอร่อยจริงๆครับผม
จริงๆรีสอร์ทที่คนไทยยังน้อยอยู่เนาะเนาะ
ใช่ครับน้อย
ยุโรปเยอะมากเลย
ใช่แต่ที่เท่าที่เรามีลูกค้ามาลูกค้าทุกท่านกลับไปเนี่ย
ครับ
ผมจาก feedback ที่เราได้มาคือเรียกว่า100%
ครับ อืม
happy หมดณตอนนี้เธอฮะ100%เลยครับ
happy หมดเลย ก็อยากจะ แนะนำนะครับว่าถ้าเผื่ออยากจะหารีสอร์ทใหม่ๆนะครับไม่ต้องเป็นเขาเรียกนะรีสอร์ทตลาดอ่ะ
เราจะได้สัมผัสความใหม่ๆของรีสอร์ทในรูปแบบใหม่ๆบ้างนะครับไม่ต้องไปตามแบบว่าจะต้องเป็นรีสอร์ทนี่นี่นี่เท่านั้นอะไรเงี้ยนะครับผม
อ่า ใช่ใช่ใช่ ตามเทรนด์ที่เขาไปกันอยู่แบบนี้นะครับ
ครับที่มัลดีฟมีรีสอร์ทเยอะมากครับผมครับ
ครับครับผมก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมสนใจรีสอร์ทใหม่ๆสนใจเรื่องของมัลดีฟนะครับก็กดติดตามไว้ที่โลโก้ตรงกลางนี่แหละครับจะได้ไม่พลาด
ตรงกลาง
ข่าวสารดีๆตรงนี้ไม่รู้ชี้ถูกหรือเปล่า
ตรงนี้ ตรงนี้ <laughs> ครับผม
แล้วก็ EP ต่อไปคือเราจะไปที่เซ็นทาราแกรนด์นะครับก็ติดตามกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้พี่เอผมสวัสดีครับ
ครับผมครับ ครับสวัสดีครับ